YouTube เนี่ยมีเรื่องน่าประหลาดใจมาก
ครับ ฮะ
ต่อให้ Official จะไม่มีนะครับ แต่ว่าคนใจดีนะครับที่อุตส่าห์แปลงไฟล์มานะครับ แล้วก็ลงในช่องทางนี้เป็น Archive ให้รุ่นลูกรุ่นหลานได้ดูกันนะครับ
ครับ
ก็มีออกมานะครับ เป็นเศษเสี้ยวช่วงหนึ่งของรายการในตำนานเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อน
อืม
นะครับ
อืม
มีพิธีกรเป็นน้าเน็กนะครับ แล้วก็พี่นกสุภัทรพรนะครับ เรียกว่าเป็นพิธีกรลูกหม้อของบอลณตอนนั้นนะครับ ที่ก็ได้ทำ
อ่า
อ่าคุณรักเกมด้วยนะครับ
อืม
ทำ What Is It อะไรกันนี่ด้วย
ครับ
รายการนั้นนะครับ มีชื่อว่า The Vote ไม่มีกล้วย ไม่มีกะละมังนะครับ
อ่า
<laughs>
ดัก ดักก่อน
ไม่ใช่ ไม่ใช่ The Vote แล้วสิ
นะครับ ไม่มีกะละปองรายการนี้นะครับ The Vote นะครับ เกมโชว์ที่จะเปิดให้ผู้คนมีสิทธิ์มีเสียงนะครับ แล้วก็
อืม
โหวตกันในแต่ละเรื่องราวนะครับ หลากหลายสาขาอาชีพนะครับ แล้วนำมาเป็นคำถามกัน
อ่า
นะครับ ผู้เล่นทั้งหมด สาม คนนะครับ แข่งขันกันนะฮะ ก็จริงๆเนี่ย การมีคลิปนี้อยู่นะครับ ไม่ได้ทำให้เรารู้กติกาเพิ่มเลยนะฮะแม้แต่น้อย
อ่า อ่า ครับ
แต่ว่า
รู้แค่ช่วงต้นอย่างเดียว
สิ่งที่เราพอจะคลายปมปริศนาได้นั่นก็คือเพลงประกอบรายการ
อืม
อืม
ชิลกว่าที่คิดไว้เยอะ
อืม
นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นเทปนะครับ ที่ปล่อยออกมาวันที่ ยี่สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด นะครับ ก็ผ่านไปเกือบจะ ยี่สิบเอ็ด ปีแล้วนะครับ
ครับ
อืม
โดยรูปแบบนะครับ ก็คือในช่วงแรกเนี่ย จะมีการโหวตนะครับ
อ่า
อ่า ให้ทางบ้านเนี่ย โหวตสาวน่ารักนะครับ หรือดาวเด่นนะครับ ผ่านทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท บอลโหวต ดอท คอม นะฮะ
อืม
อ่า ก็จะมีสาวๆหมด สาม คนนะฮะ ในแต่ละสัปดาห์ แล้วก็จะให้โหวตกันผ่านเว็บไซต์
อ่า
ผู้ที่มีคะแนนโหวตมากที่สุดคนนั้นนะครับ จะได้รับรางวัลเป็นโทรศัพท์มือถือ Idea แปดศูนย์หนึ่ง จาก iMobile นะครับ
ครับ
และคนที่โหวตคนนั้นเนี่ย ถูกสุ่มชื่อ ถูกสุ่มเบอร์หนึ่งคน ออกมาได้อีกหนึ่งเครื่องเช่นกัน
อ่า นะครับ อืม แล้ว แล้วเผอิญว่าสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์สุดท้ายที่แจกรุ่นนั้น
ครับ
เพราะอีกเทปหนึ่งก็คือไปแจกอีกรุ่นที่ใหม่กว่าแล้ว
ครับผม
เออ
ก็โหวตกันนะครับ ก็เป็น ไอเดีย แปดศูนย์สอง นะฮะ
ครับ ใหม่ขึ้นไปอีก
แล้วก็อ่ามีจริงๆเนี่ยโหวตผ่านเบอร์นะฮะ
ฮะ
ค่าบริการนาทีหกบาทหนึ่งเก้าศูนย์หนึ่งหนึ่งหนึ่งศูนย์เก้าเก้านะครับใครกดโหวตตอนนี้นะครับไม่มีให้รับแล้วนะฮะ
อ่า ครับผมจะส่งไปยังไงก่อน
ครับผม
นะครับ
รายการไม่มีแล้วด้วยช่องก็ไม่มีแล้วด้วย
มี มีที่ไหนในไทยหนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์อีกเนี่ย
เออ
แล้วเข้าเข้าศูนย์สองศูนย์เก้าศูนย์เก้าศูนย์แปดกันนั่นละ
เออหนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์นี่ ผมไม่รู้ยังมีอยู่หรือเปล่านะ แต่ว่ามันนานมากแล้วอะที่เราไม่เห็นมันแล้วอะ
นานมาก
นะแต่สิ่งที่มันมันคลายปมสงสัยให้เราก็คือเพลงประกอบนะฮะ
เออ
อืม
ฉากส่วนหนึ่งแล้วก็
อืม
ตัวอะไรนิดๆหน่อยๆนะครับ
เออ เอาตรงๆผมก็เพิ่งรู้นะว่ารายการนี้มีผู้เล่น
อืม
นึกว่านึกว่ามีโหวตอะไรอย่างเดียว
มีด้วยสิรายการเขามีเพราะเขาเป็นเกมโชว์ไงเขามี
อ๋อ
เออเป็นเกมเป็นเกมโชว์นะอืม
ด้วย แต่ก็ทำให้ผมคิดได้เนาะว่าเออบอก
อืม
อ่าช่วงปีสี่สี่เจ็ดเนี่ยสี่เจ็ดถึงสี่เก้าหรือประมาณเกือบเกือบห้าศูนย์เนี่ย
อืม อ่า
เป็นช่วงที่บอลเนี่ยงานชุกชุมที่สุด
อืม
อืม
ก่อนที่ในเวลาต่อมาจะอ่าเรียกว่าจ้างจ้างไว้ให้ไปนั่งเล่นไพ่เล่นนะฮะ
อืม
แล้วว่ามีช่วงหนึ่งที่ที่เหมือนน้าต่อยเขาเล่ามั้ง
ไอทีวีปิดเนาะเออไอทีวีไอทีวีที่ไอทีวีปิด
ช่วงไอทีวีปิดเนี่ย
อ่า
อ่าแล้วก็ว่างอยู่อย่างนั้นจนจนกว่าได้ทำขับขับเซเว่นเลยช่องเจ็ด
อ่า
เล่นช่องเจ็ด
ไปอยู่ช่อง อืม
แล้วก็แล้วก็ไว้วางใจให้กลับมาทำช่องสามอีกครั้งหนึ่ง
อืม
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 นะ
ตอนนั้นก็เป็น Twilight Show
ก็ทำ
อ่ะ Tonight Tonight
ไนท์ โชว์
ทุนทไวอ่า
ไนท์โชว์
ทูไนท์ Twilight
อ่ะ
จริงๆของ Twilight กลับมา
เอ้า Twilight กลับมาห้าเจ็ดอ่าแล้วตอนนั้น
อืม
เออทูไนท์โชว์ก่อน
ออกจากคลับเซเว่นมาทำ Tonight ก่อนเออ
ทูไนท์ก่อน
เออ
ใช่ แล้วก็ปีต่อๆมาก็ทำโคนต่อก่อนใช่ไหมเออ
เออ ก็ ก็ได้อิทธิพลจาก
จริงๆจริงๆจริงๆช่วงระหว่างนั้นมันก็จะมีแก๊ปแก๊ปเยียเอาไว้ทำอย่างอื่นด้วยอย่าง
Tonight Show เลยแหละ
X Game อย่างเงี้ยห้าสาม
เออ ห้าสี่
โอเเกม
ห้าสี่
ปีห้าสี่อ่า
ห้าสี่
เหมือนเหมือนแกแค่ลองแหละว่า เอ้ย ถ้าเอาเกมโชว์กลับมามันจะมีคนดูเยอะไหม ปรากฏว่าก็ไม่ได้แบบขนาดนั้นอ่ะ มันก็อยู่ตรงๆไป อืมในกติกาก็เปลี่ยนตลอด
อืม ช่วงที่ ที่ปั่นของบอลก็คือห้าเจ็ดนี่แหละ
อืมห้า
วัวคุณต่อย
เออ ครูครูต่อยมาประมาณปีแล้วห้าหก
ห้าหกห้าห้าหกก่อน
ห้า
ประมาณห้าเ
ห้าหกห้าเจ็ด
เออห้าหก
หมือนจะประมาณห้าหกอ่า
ฮะ
เลย
ที่ที่ตอนนั้นบอสณวัฒน์ยังอยู่อยู่เลย
ใช่ใช่นะฮะ ก็อิทธิพลมาจาก Tonight Show นี่แหละ ช่วยกันวิจิตหนังเดย์แล้วก็ชิมอาหารใช่ไหมแล้วปรากฏเป็นจุดประกายให้ว่าเออมีคนครูต่อยก็เลยขอเวลาจากช่องสามมา
อืม
ก็ได้อยู่เวลานี้จนถึงวันนี้แหละฮะ
ครับ
เออ
อืม
แล้วปีห้าเจ็ด
จนอ่ารายการรอบข้างเนี่ยนะครับจากข่าวก็โดนหันหันมาให้โหนกระแสนะครับพอคุณต่อยก็ยังอยู่
อ่า เออ แค่กระเถิบมาหน่อยอีกนึง
อืม
<laughs> นะ แล้วก็ปีห้าเจ็ดเอา Twilight กลับมา ใช่ไหมอ่า
ฮะ
แต่ไม่ work
แต่อยู่ได้แต่อยู่ได้แป๊บเดียว ช่องบอกขอเวลาคืนครึ่งชั่วโมง
<laughs>
เออ
อ่า
จะไปจะไปทำรายการกีฬา เออ อ่ะ
เออ
รายการก็เลยเปลี่ยนเลยจาก Twilight Show ก็กลายเป็นโคคุต่อย Saturday
ครัวคุณต๋อยสักที
เออ
ปะวะ
ถูกถูกถูกใช่ใช่
เออ
เออ
นะ
ก็อย่างนั้นแหละฮะ
แต่ว่า The Vote เนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นหนึ่งในรายการที่
อืม
ใครดู ไอ ที วี ไปใครเป็นแฟนคลับ ไอ ที วี อย่างเหนียวแน่นนะก็จะติดตามนะทุกสัปดาห์
อืม ครับ
นะฮะ
ผม ไม่แต่เสียดาย
ถึงแม้ว่าความทรงจำเกี่ยวกับมันจะน้อยลงก็ตาม
อืม เสียดายผมไม่ไม่ได้ดูรายการนี้นะครับ
ครับผม
ไปดูอย่างเดียวคือเกมเศรษฐี
ครับ
<chuckles>
นั่นแหละ
พักสักครู่นะครับ
ครับ อ่ะ
เอ้ยแต่ผมผม
อ่า ยังไงดี
เอ้ยพูดถึง The Vote เลิกพูดถึงอาอาร์ไครายการเก่าละ
อืม
ขอบคุณเวิร์คพอยต์คลาสสิกมากครับที่อัปโหลดสู้เพื่อแม่แท็กทีมนะครับผมทำให้ผมรู้ว่าวอวอไอ้วอวอไอ้นั่นอะโอ้โห
ครับผม นะฮะเรา
เพิ่งเพิ่งดิ
เราได้เห็นนะฮะห้าตอนของซูเปอร์แม่แท็กทีมที่ฉายนะครับเรียกเป็นคู่พี่น้องนะฮะ จีจี้แล้วก็ใครนะเจนนี่
เจนี่เออ
อ่า
นะฮะกับภารกิจเกี่ยวกับไข่นกกระทา
อืม
เออ
แล้วก็จะมีเกมอ่าช่วง วอร์มอด้วย อ่าใครคิดถึงว่าวอร์มอที่เป็นไอศกรีมลายวัว
เออ ใช่
ไอศกรีมช็อกโกแลตลายวัว
อืม
จริงๆทานกินอยู่เหมือนกันนะ